ถามคุณสมศักดิ์เหมือนกันว่าถ้าในอนาคตเนี่ยถ้าเพื่อไทยจบไปแล้วเนี่ยรัฐบาลนี้จบไปแล้วมีการเลือกตั้งหรือว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตามแต่แล้วมีการฟอร์มรัฐบาลขึ้นมา
ครับ ครับ
แล้วเพื่อภูมิใจไทยเขากลับมาอีกเขาจะดันเรื่องกัญชาอยู่อีกไหมแบบนี้ครับหรือถ้าไม่มีเขาอย่างตอนนี้ไม่มีเขาละก็จะเห็นเลยว่าทางเพื่อไทยเนี่ยก็ดำเนินการแบบถอดกัญชาแบบเป็นเรื่องเป็นราวเลยเพราะไม่มีพรรคภูมิใจไทยอยู่คอยขวางแล้วเนี่ยมันก็เห็นตรงนี้คนก็คิดได้นะครับแต่ในขณะเดียวกันคุณสมศักดิ์ก็พยายามจะบอกว่าเรื่องการทำประกาศช่อดอกอะ
ครับ
ทางกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยใช้เวลาในการทำเนี่ยมาก่อนที่พรรคภูมิใจไทยจะถอนตัวแล้วนะครับอันนี้คือเหตุผลที่คุณสมศักดิ์พยายามจะแจ้งให้เราฟังแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยถึงแม้ว่าตัวกระบวนการมันจะมองได้ว่ามันเป็นไปตามกรอบคือทำไว้ตั้งนานแล้วแล้วก็ตรงพอดีกับกับจังหวะนี้เป๊ะพอดีเลยแต่ว่า
เป๊ะพอดีเลย
ท่าทีของคุณสมศักดิ์อาจจะไม่ได้ทำให้เราคิดแบบนั้นครับเพราะว่าหลังจากที่ภูมิใจไทยถอนออกไปเนี่ยกัญชาก็กลายมาเป็นวาระทางสังคมแบบขึ้นมาเลยแล้วก็คุณสมศักดิ์ก็
ครับ
action ในการที่จะปล่อยรถปล่อยขบวนไปตรวจสอบร้านกัญชาเลยนักข่าวก็ถามคุณสมศักดิ์อีกว่า เนี่ยคนเขามองเป็นเรื่องการเมืองกันเนี่ยคุณอยู่ในตำแหน่งรัฐมนตรีสาธารณสุขมาตั้งนานเครือข่ายเยาวชนเขาก็ขอให้จัดการเรื่องนี้มาตั้งนานแต่ทำไมเพิ่งจะมาทำตอนนี้มันเป็นเพราะเกมแก้แค้นพรรคภูมิใจไทยหรือเปล่าลองไปฟังคุณสมศักดิ์ตอบเรื่องนี้กันอีกครั้งครับ
แล้วมันได้อะไรเป็นเกมการเมืองไม่เกมการเมืองมันสนุกอะไรตรงไหนจ้ะก็สมัยท่านนายกเศรษฐาเขาก็จะไปให้ประกาศเป็น ยาเสพติดอยู่แล้วแต่แต่วันนั้นถึงวันนี้มันมันกี่เดือนเนี่ย มันไม่ถึงปีหรอก
ก็ตอนนั้นภูมิใจไทยยังอยู่ด้วยไงครับ
ก็ยังอยู่ด้วยมันก็นั่นสิทีนี้นโยบายเขาเป็นมันเป็นยังไงก็พิจารณาเถอะสมองมีไว้ให้คิดไม่มีไว้ให้ปากมีไว้ให้ถามอย่างเดียวก็จดไปเรื่อยมันไม่สนุกหรอก
นี่คุณสมศักดิ์เริ่มเหวี่ยงใส่นักข่าวนะครับคำถามสุดท้ายคือนักข่าวพยายามถามว่ามันเป็นเรื่องการเมืองหรือเปล่าแล้วก็บอกว่าเนี่ยเขาบอกว่าไม่ใช่เรื่องการเมืองเพราะตอนสมัยรัฐบาลเศรษฐาก็พยายามจะเอากลับไปเป็นยาเสพติดผมก็เลยแซวบอกว่าก็ตอนนั้นเขายังอยู่ด้วยไงภูมิใจไทยยังอยู่ด้วยไงก็เลยยังไม่ยังทำไม่สำเร็จคุณสมศักดิ์ทีนี้
ครับ
ก็เลยบอกเลยนักข่าวเนี่ยมีปากก็สักแต่ว่าถามมีมือก็สักแต่ว่าเขียน
ครับ
ก็ลองไปคิดเอาเองมั้งสิว่ามันเป็นเรื่องการเมืองหรือเปล่า
อ่า แล้วได้คำตอบไหมครับ
<laughs> ก็จบไปแบบนั้น
ได้คำตอบไหม
เดินหนีไปเลย
ก็ไม่ได้คำตอบอยู่ดีนะฮะ
<laughs> เดินออกไปเลย